อยู่ปัตตานีค่ะอำเภอสายบุรี หนูคิดว่าที่นั่นเป็นเป็นที่ที่แบบน่าจะแบบยิงกันทุกวันมีระเบิดแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอได้ไปอยู่จริงๆมันก็มันก็ไม่ได้โหดร้ายเหมือนในข่าวนะ คือชาวบ้านก็ก็น่ารักดีอะค่ะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอยู่ติดเขตติดต่อกับบาจอค่ะเกิดเหตุบ่อยไหมเกิดเหตุเยอะไหมก็มีมีบ้างค่ะคนอื่นหนูไม่รู้ว่าชินไหมนะ ก็ความกลัวของคนเรามันมีไม่เหมือนกันอะเนาะถ้าถามว่ากลัวตายไหมก็ไม่ไม่นะไม่ได้กลัวตายคืออยู่ด้วยความเคยชินชินแล้ว หนูบอกพ่อแล้วว่าหนูเลือกแล้ว ยังไม่คิดว่าจะไปทำอย่างอื่น <laughs> น่ากลัวมันมีทะเลด้วยอะเป็นคนชอบทะเลเวลาออกไปทำงานหรือว่าออกไปไหนก็คือจะผ่านตลอดหนูกลัวว่าหนูไปสอบที่อื่นกลัวว่าหนูจะไม่ได้อยู่สามจังหวัดเราผูกพันกับคนที่นั่นไปแล้วเหมือนกับที่นั่นเป็นบ้านอีกหลังนึง
เอาละค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของเล่นใหญ่จัดใหญ่นะคะ วันนี้เราอยู่กับทหารพรานหญิงนะคะ น้องไอซ์ภัทรบดินทร์รัตนากรกุล ซึ่งเธอปฏิบัติหน้าที่มา โห ตั้งแต่ปี ห้าห้า
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ หกศูนย์
ค่ะ
ห้า ปีเต็ม
ห้าปีเกือบเกือบห้าปีแล้วค่ะกรกฎานี้เต็มห้าปีค่ะ
ทำไมตอนนั้นถึงตัดสินใจโทรที่สนามบินแทนที่จะบอกก่อนออกจากบ้าน กลัวแกห้ามหรือยังไง
กลัวใช่ค่ะกลัวเขาไม่ให้ไป
อืม
ก็เลยแบบ แอบไปก่อนดีกว่าแล้วค่อยโทรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือยังไงเราก็รอดแล้วอะค่ะ
อืม <laughs> เออ
รอดจากสายตาแล้ว
ห้ามไม่ทันแล้วนะ
ห้ามไม่ทันแล้วค่ะ
ตอนวินาทีแรกที่ไปถึงที่ค่าย มันเห็นของจริงละ สภาพเป็นยังไงบ้าง
ตอนนั้น ตอนตอนนั้นเป็น ตอนนั้นอยู่อำเภอปานาเละ
อืม
ค่ะแต่แต่ว่าตอนนี้ย้ายมาอยู่อำเภอสายบุรีแล้วปานาเละตอนนั้นอยู่ในวัดค่ะ
อืม
แล้วก็ ก็ร่มเย็นดีดูเหมือน ไม่ได้ไม่ได้โหดร้ายหรือไม่ได้ลำบากเหมือนที่เราคิดอะค่ะ
อืม
ค่ะก็ ตอนนั้นเดินเข้าไปก็เป็นประชาสัมพันธ์ก่อนเขาก็ถามมาทำอะไรก็มารายงานตัวค่ะ ก็เขาเขาก็พาเข้าไป เบิกของรับของ แล้วก็ไปที่บ้านพัก
อืม
บ้านพักแล้วก็มีรุ่นพี่อะไรเงี้ยเขาก็มาถามมาพูดคุยส่วนมากจะเป็นคนใต้ทั้งนั้นเลยฟังไม่รู้เรื่องพูดอะไรก็ไม่รู้
อืม
ถึง ก็มีพี่ภาคที่เขาอยู่ภาคเหนือเขาก็มาคุยด้วย ก็มาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็บอกว่าเนี่ยหนูมาจากนครปฐม เนี่ยหนูเพิ่งมาถึงอะไรเงี้ยเขาก็ถามว่าลงยังรถลงรถยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ว่า
อืม ก็ถามรายละเอียดกัน
ใช่ค่ะ
เขาเตรียม เขามีสิ่งของอะไรให้หนูบ้าง ที่ค่าย
มี
มีชุดฝึก
มีชุดฝึกมีผ้าพันคอมีอาร์ม
อืม อืม
อาร์มสัญลักษณ์หน่วยอะค่ะแล้วก็มี
ค่ะ
รองเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็ถามรุ่นพี่เอาว่าใส่ยังไงอะไรยังไงถูกไหม
ให้ ใช่รุ่นพี่รุ่นพี่ก็ดีค่ะสอนสอนทุกอย่างเลยให้
อืม
อะไรไม่พอบอกได้อะไรเงี้ยเขาก็หามาให้ทุกอย่าง
ถามกันตรงๆคุณก็รู้ข่าวเยอะแยะมากมาย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่กลัวตายเหรอลูก
ไม่กลัวค่ะหนูคิดว่า ชีวิตเราเกิดมาครั้งหนึ่งตายครั้งหนึ่งคือคือเกิดมามันก็ต้องตายค่ะแต่หนูเลือกที่จะแบบ ได้ทำอะไรเพื่อแผ่นดินเกิดบ้าง ถึงถึงมันจะไม่ได้ดูแบบ ยิ่งใหญ่หรือว่าทำอะไรได้มากแต่ว่าก็ขอขอแค่ได้ทำอะค่ะ
อืม ขอแค่ได้ทำ
ค่ะ ใช่ขอแค่ได้ทำ
แล้วเขาฝึกหนึ่งเดือนเต็มๆหนึ่งเดือนเต็มๆนี่คือฝึกอะไรยังไงบ้างอะคะสำหรับผู้หญิงผู้ชายฝึกเหมือนกันไหม
ค่ะ ก็มี เหมือนกันค่ะเหมือนกัน
เหมือนกันเลย
ใช่ค่ะ
แล้วฝึกยังไงบ้างคะ คุณตัวเล็กอะคุณจะไปสู้แรงผู้ชายปีนนะผงปีนนะต้องตึกปีนกำแพงปีนอะไรอย่างเงี้ยได้ยังไงอะ
ก็ <laughs> ก็มีฝึก ท่าพื้นฐานนะคะมีท่าอยู่กับที่ท่าเคลื่อนที่
อืม
แล้วก็พอฝึก ท่าพื้นฐานเสร็จก็มีฝึกท่าอาวุธ
อืม
ค่ะฝึกท่าอาวุธจบแล้วก็ได้ไปยิงปืน
อืม
ค่ะ
ยิงปืนครั้งแรกเป็นยังไงบ้างผล
โอ้โหตาเขียวเลยพี่บุ๋ม
ทำไมอะ
มันกระแทกตรงเนี้ย
ใช่
เออเห็นตอนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเมื่อก่อนใช้
เขาให้ยิงตัวไหน
เอช เค ค่ะปลยสิบเอ็ดใช่ค่ะ
เอชเคใช่ไหมอ่าฮะ
คือแล้วแรงถีบเยอะด้วยแล้วก็หนัก
ของพี่นี่บาดหน้าเขาฟืบอย่างนี้เลย แต่ไม่ถ้าไม่บาดหน้ามันมันมันเล็งไม่ตรง
ใช่แล้วแบบเขาบอกว่าให้เล็งใกล้ๆหนูก็ใกล้ๆจริงๆแล้วมัน
แกใกล้ไปป่ะเข้าเบ้าตาน่ะ
มันมันมันถีบอะค่ะ
เออ
แต่ว่าก็ดีนะคะได้ที่หนึ่ง
เน่คุ้มไหมเนี่ยตาเขียวเนี่ย
ได้ที่หนึ่ง <laughs> หลายวันเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้ตอนนี้ใช้ปืนใหม่ใช้
<laughs> เออ
ซี คิว เอ ก็เบาเหมือน
อืม
เอ็ม สิบหก อะค่ะแต่ว่าก็ หนูว่า เอช เค มันก็ดีกว่า
ทำไมอ่ะทำไมชอบเอชเค
หนูว่า มันหนักแล้วก็มัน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 นิ่งดีอะค่ะเวลายิง
ไม่ มันหนักไง มันมีแรงช่วยไม่ให้ไม่ให้กระเด็นเยอะ
มันหนักมันก็เลยนิ่งใช่
ก็แต่ตัวเล็กๆอย่างหนูหนัก สี่สิบห้า กิโลอ่ะมันถือไหวเหรอ
ถือไหวค่ะคือตอนนี้คือเหมือนกับ เป็นอวัยวะส่วนหนึ่งในร่างกายไปแล้วค่ะทั้งเสื้อเกราะทั้งปืนก็คือแบบชินไปแล้วไม่ได้ดูหนัก
ทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันกี่กิโลเคยนับไหมทั้งชุดทั้งตัวสายสะพายทั้งอาวุธทั้งอะไรเนี่ยมันกี่กิโล
อะไร
ที่คุณต้องแบกในแต่ละวันเนี่ย
ประมาณ ประมาณสี่ห้าโล มันก็ไม่หนักนะคะ เพราะปืนมันก็ สามโลนิดๆอะค่ะ
อืม
แล้วเสื้อเกราะก็มีออปชั่นออปชั่นอะไรก็บางทีแบบก็หนักๆก็ถอดออกบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เหลือแต่ที่ใส่ซองกระสุนไปพอแค่นั้น
อ๋อ
ค่ะ
คือต้องถามเลยว่า ทหารพรานก็มีส่วนอื่นๆเยอะแยะมากมาย หรือทหารอื่นๆก็ได้ เข้ารับราชการทหารก็ได้ ทำไมถึงต้องเป็นทหารที่ภาคใต้
มันมันสุดดีอะค่ะพี่บุ๋มคือ หนูคิดว่าตอนเนี้ยเหตุการณ์สามจังหวัดก็มันก็แรงแล้วก็ หนูอยากจะเป็นเหมือนกับเหมือนกับเด็กๆเขาคิดกันนะคะเหมือนแบบเรามีซูเปอร์ฮีโร่เรามีไอดอลอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็คิดว่าเราก็อยากจะเป็น ส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่ทำให้สามจังหวัดชายแดนภาคใต้กลับมาสงบสุขอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
อืม
ถึง มันจะไม่มีโอกาสหรือว่า มันจะอีกสักกี่สิบปีแต่ว่าก็ขอขอแค่ได้ทำอะค่ะ
อืม
ขอแค่ได้ทำอย่างเดียว
ในส่วนของคุณเนี่ยบางคนก็บอกว่าแหมเป็นผู้หญิงร่างเล็กๆนะสามารถรับราชการอย่างอื่นก็ได้นี่คุณเป็นทหารตรงนี้คือมันมีความมั่นคงหรือยังไงหรือเปล่ามองในจุดนั้นหรือเปล่า
ความมั่นคง คือเราเหมือนเป็นลูกจ้าง แล้วก็เซ็นสัญญาปีต่อปีอะค่ะ ความมั่นคง
อ๋อคงไม่คงไม่ได้เกี่ยวกับงานราชการแน่นอนถูกไหมเพราะว่าอันนี้เป็นรายลูกจ้างรายปี
คือ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือพูดถึงความมั่นคงคือเขา เราจะลาออกเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะว่าตอนนี้เราไม่ใช่ข้าราชการค่ะเราจะลาออกเมื่อไหร่ก็ได้
อืม
เรายังสามารถที่จะไปทำธุรกิจส่วนตัวของเราเอง โดยโดยการที่เราลาออกเองได้ เพราะว่าเราอาสาเข้ามาแล้วก็
ออกได้
ลาออกใช่ค่ะ
อ่าถ้าอย่างนั้นต้องถามเลยว่าเมื่อเป็นลูกจ้างอย่างนี้เนี่ยรายได้เขาให้เป็นยังไงบ้างคือมีค่ารายรายเดือน
ค่ะ มีเงินเดือนแล้วก็มีเสี่ยงภัยอะค่ะ
อ่าคือมองว่าในส่วนของรายได้มันมากหรือเปล่าหลายคนอาจจะมองอย่างนี้
มันไม่ได้เยอะอะไรเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าเราอยู่บ้านไกล ค่าการเดินทางค่าใช้จ่ายคือเราต้องยังไงเราก็ต้องจ่ายอะค่ะ ใช่มันก็มันก็ไม่ได้ดูเยอะอะไรเลย
ไม่ได้เยอะอะไรอย่างที่หลายๆคนคิด
ใช่ค่ะ
นะแล้วก็ได้ตามสัดส่วนที่ควรจะเป็นเท่านั้นเอง
ค่ะ
หลายคนมองว่างานของทหารเป็นงานของผู้ชายไม่ใช่การของผู้หญิงที่ตัวเล็กๆอย่างหนูจะไปนั่งสู้กับใครได้ยิงสู้กับใครได้ครับรู้สึกยังไงกับคนมองอยู่แบบนี้
คือเราตั้งใจมาแล้วอะใครจะว่ายังไงช่างหนูไม่สนใจ หนูไม่เคยสนใจอะไรเลยค่ะ
อืม ห้าปีที่ผ่านมากับการปฏิบัติหน้าที่เคยได้ยิงกับคนร้ายจริงๆไหมคะ
ยังไม่เคยค่ะ
อืม
ยิงเป้าตลอด ยิงเป้าอย่างเดียว
แต่มีซ้อมตลอด
มีซ้อมค่ะ มีซ้อมมีฝึกตลอด
ทีนี้มาถามกันเลยการปฏิบัติหน้าที่ของทหารพรานหญิงอย่างคุณคุณต้องทำอะไรบ้างเช้าขึ้นมาทำอะไรบ้าง
ตื่นเช้ามาก็มีก็ใครมีเวรอะไรก็คือจะทำเวรต่างๆอะค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีภารกิจพิเศษ อย่างเช่นไปปิดล้อมหรือว่าไปตั้งด่านไปอะไรเงี้ยก็คือจะต้องไป
อืม
แล้วก็จะมีช่วยราชการก็คือไปการไปตั้งด่านสามฝ่าย ตั้งด่านร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็พวกทหารแล้วก็พวกอสอะไรพวกเนี้ยค่ะ ก็จะมี
อืม แล้วแต่ถูกแบ่ง
ใช่ค่ะ
งานกันออกไป
ใช่ค่ะ
ถามเลยนะทำงานกับผู้ชายมันยากง่ายยังไงบ้างคะ
มันมันอยู่ที่คนค่ะ ถ้าเกิดว่าคนเข้าใจเราเขาเขาไม่ได้แบบเอ้ยเราเป็นเรามียศนะคุณเป็นแค่อสยังอย่ามาแบบอย่างง้นอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าที่นั่นไม่ใช่ คือเขาแบบอยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็มีอะไรก็ปรึกษาดูแลกันไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายคือโอเคโอเคหมดอะค่ะอันนี้คือหน่วยหนูนะคะแต่ว่าหน่วยอื่นอันนี้หนูหนูหนูไม่แน่ใจหนูไม่รู้อะค่ะแต่ว่าหน่วยหนูเนี่ยอยู่กันแบบพี่แบบน้องโอเคทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยค่ะทำงานไม่ลำบากใจเลย
ความปลอดภัยในส่วนตัวของคุณล่ะหลังจากที่ถอดชุดทหารแล้ว ความปลอดภัยมีมากน้อยแค่ไหนคะ
พูดถึงความปลอดภัย
คือหลายคนก็ต้องมองว่าผู้หญิงอ่ะไปนอนอยู่ตรงนั้นแล้วมีแต่ผู้ชายซะส่วนใหญ่
ค่ะ ค่ะ
มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะคุยกันตรงๆเพราะดิฉันก็เคยลงพื้นที่ก็ทราบอยู่
ใช่ค่ะ ค่ะ
ผู้หญิงนอนอย่างปลอดภัยแค่ไหนคะ
นอนพูดถึงที่นอนปลอดภัยค่ะเพราะว่าเขาแบ่งเป็นสัดส่วนชัดเจนผู้หญิงก็ผู้หญิงผู้ชายก็ผู้ชายค่ะนอกจากแบบเอ้ยไฟเสียประตูเสียก็คือจะมีชุดช่าง
อืม
คือเป็นทหารด้วยกันเนี่ยมาซ่อมแต่ว่าเราก็คือยืนเฝ้าด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือตอนทำงานก็คือจะไม่มีใครอยู่บ้านพักก็คือจะไปทำงานกันหมด
อืม
แต่ส่วนกลางคืนก็เข้าบ้านพักส่วนของใครของมันไม่มีมายุ่งมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่มีเลย
ถือว่าเป็นตามกฎระเบียบแล้วก็ปลอดภัยสูง
ใช่ค่ะ
อ่า นี่มีความปลอดภัยสูง ถามตรงๆ มีเหนื่อยมีท้อบ้างไหม รถฝึกก็น่าจะโหดอยู่
มีบ้างค่ะแต่ว่าก็คือเหนื่อยกายแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็หายแต่ส่วน
อืม
เรื่องเหนื่อยใจอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีค่ะ
เขามีไหมแบบ เออ ผู้ชายไปวิ่งสิบรอบ ผู้หญิงห้ารอบ หรือว่าสิบรอบเท่ากัน
มี มีทำโทษเท่ากันค่ะ
อ่า
แต่ว่าส่วนมากจะไม่ค่อยมีทำโทษนะคะ แต่ว่าจะเป็นการเหมือนออกกำลังกายตอนเย็นร่วมกันมากกว่าจะมีออกกำลังกาย พี ที มีวิ่งอะไรเงี้ยค่ะก็คือจะด้วยกันหมด
ทำเหมือนกัน
ทำเหมือนกันค่ะ
แล้วเราไหวอะลูก
ไหวค่ะ
โห ใจเธอสู้มาก
<chuckles>